อุ้ยคุณ
เหลือหนึ่งคนไม่ยังไม่มาออกไลฟ์ไป
หน้าดิฉันเหลืองเปรี้ย
นนค่ะ
ไหนคะ
นี่ค่ะ ชุดแดงค่ะ
ชุดแดง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
มีแต่คนถามหาลุกขึ้นเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ วันนี้พี่สุคุมไลฟ์หรอ
เขาคือคุณ
อุ้ยเหยียบชายเลย
โอปอปนิสดาล้อเล่นนะคะ
คุณโอปอสุรัชยา
สวัสดีค่ะ อันนั้นชื่อดิฉันค่ะ นี่นะคะคุณโอปออันแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอปอ MUT 40 กรุงเทพมหานครค่ะ
นะคะ ก็ในตอนนี้ก็ใครหลาย ๆ คนกำลังรอเขาอยู่
พี่สุไฟลงพี่สุคนเดียวเลยอ่ะ
ไปยืนที่ดีๆ
มับไว
นาน
ล่ะ
้ เนี่ยแล้วเรามาอยู่ในซอกในหลืบอ่ะเหยียบมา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  เอาแสงธรรมชาติไหม
ได้ได้
มานี่เลย
เออ
ไหนตรงไหนนะ
นี่ไง
Feel so good to be back
มุมเนี่ย มุม signature
อ๋อไปมาไปมุม
นะเหมือน
signature ดีกว่า
โอเค สวัสดีค่ะ เหมือนกลับบ้านเลยอะค่ะ
ตอนนี้สาวๆ คนไหนที่อยู่ในซอกในหลืบ
เพราะอะไร
คุณพี่แอดมินต้องให้ออกมาเลยนะคะ เพราะว่า
แม่หนูครั้งที่แล้วหนูก็เก็บตัวที่นี่นะ
เคยใช่ไหม
Yes
เมื่อปีอะไรนะ
2022 ค่ะ
ว้าย
อาหารเช้าอุ้ย
สวัสดีค่ะ แม่ปุ้ยมาเสียแล้ว
แม่ปุ้ยสวัสดีค่ะ
นะคะอ่ะมา ยืนตรงนี้นะคะ มุมเอาไว้เช็คอินว่าแล้วกันอ่ะ
นี่เหรอ
สำหรับคุณน้องโอปอเป็นยังไงบ้างวันนี้ไหนลองเล่าเช้านี้ เรื่องราวเช้านี้มันเป็นยังไงอ่ะ
เรื่องเช้านี้เปิดมาเอามา ready นิดนึง เพราะว่าเมื่อวานเราซ้อมกันแบบเต็มที่มาก ๆค่ะแล้วก็ต้องกลับไปแพ็คของหนูทำเล็บด้วยเมื่อคืน
ถูกค่ะ
เพราะว่าเข้ากองเนาะเดี๋ยวเราไม่มีเวลาแล้ว แต่ว่าพอมาถึงโรงแรมก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราได้แบบ spend time ที่นี่เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ
นะคะ แล้วจะบอกว่าโรงแรมนี้แปลว่าโอปอเคยมาแล้วเนาะโอปอเป็นยังไงบ้างสำหรับโรงแรมนี้บรรยากาศแล้วก็การเก็บตัวในครั้งนั้นอ่ะ
ใช่ ตอนแรกที่หนูมาถึงนะหนูคิดถึงอะไรรู้ไหมอาหารเช้า
โอเค ถ้าในเมื่อทุกคนพูดถึงอาหารเช้า
ใช่ ทุกคนเลยเหรอ
หลายๆคนที่เคยมาที่นี่เรียกได้ว่าหลาย
ค่ะ
ๆ คนเลย สมมติมี10คนพูดไปถึง9คน แปลว่าอาหารเช้าที่นี่ต้องดีมาก
มันดีแล้วหนูอะรู้สึกว่าห้องอาหารเขาว่าเราเดินเข้าไปใช่ไหมมันจะมีความโล่งแล้วมันติดแม่น้ำเจ้าพระยาทุกคน มันจะมีความแบบว่ามันมี
วิวดี
breeze นิดนึง แล้วก็มีความแบบอากาศโล่งมีแสงเข้าตอนเช้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า feeling มันดี ปกติเวลาประกวดอะเหนื่อยใช่ไหมแต่ว่าหนูอะอยาก
ไหนซิสีแดงมาปะทะโอ้ my god
แต่ว่าหนูอะอยาก ตื่นมากินข้าวเช้าดูดูตัว
ข้างบนดู
สองคนนี้เช็คชื่อหรือยัง
เช็คแล้วค่
เช็คแล้วค่
ดี
ะ
ะ
มากเก่งมากนะคะ
ดูดี เออ
น้องโอปอไลฟ์บอแมนโอขอโทษค่ะเช้าเช้าสมองเบลอ น้องโอปอห้องดำวันนี้หรือเปล่า
พรุ่งนี้ค่ะ
น้องไหมไทยเหรอคะ
ใหม่ละ
วันนี้
อุ้ย
นี
โชคดี่นะรัก
นะคะ ต้องส่งกำลังใจไปให้สาวๆนะคะสำหรับน้องโอปอวันพรุ่งนี้และน้องไหมไทยวันนี้นะคะอ่ะ
ต้อง
เดี๋ยวสาวๆไปพักผ่อนนะคะ เตรียมตัวนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวกิจกรรมเช้านี้นอกเหนือจากห้องดำแล้วก็จะมี
กี่โมงอะคะเรามีอะไรเรามีกิจกรรมอะไรกันนอกจากห้องดำอีกบ้างคะพี่สุ
9โมงจริงๆเหรอ
นอกจากห้องดำนะคะ เราจะมีกิจกรรม
ตื่นเต้นมาก
ในส่วนของการเขาเรียกว่าการซ้อม Opening Dance
โอ
ในวัน prelim final และ
้
ตรวจชุดด้วยนะคะ เพราะว่าหลายๆ คน signature ของเขาคือชุดราตรี
ใช่
นี่
ตื่นเต้นมากกับการตรวจชุดราตรีเพราะว่า
จะต้องแก้เยอะ
เออ <laughs> เราอาจจะต้อง เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราก็ตื่นเต้นเพราะว่าอยากได้ feedback ของทางดีไซเนอร์ ทางสไตลิสต์ของกองด้วย แล้วก็แบบว่าอยากเปิดเผยแล้วอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าก็ยังไม่ได้นะคะ
โอเคค่ะ แล้วสำหรับน้องไหมไทยคะ ตื่นเต้นกิจกรรมวันนี้อะไรน่าตื่นเต้นบ้าง
ไม่ชินเลยพี่สูพูดจริงจัง
อ้าว ดิฉันก็พูดแบบนี้ทุกวันค่ะ
ตื่นเต้นกิจกรรมอะไรเหรอคะ อยากซ้อม opening แล้วอ่ะ อยากให้ทุกคนได้เห็นเยอะ
เมื่อวานเราเพิ่ง run through opening preliminary
ใช่
ทั้งหมด
ซึ่งขาอย่างนี้เลย
ยังไงนะคะ
ข้อแขนหนูแบบ ตอนนี้เสื่อมแล้ว
ยายโอปอเต้นเสร็จหันมาหาหนู
เพราะ
เมื่อวานยายไหมเต้นจนหัวฟูอ่ะ คิดดู
แสดงว่าเราเต็มที่มากแล้วกัน โอ้ย แปลว่าการแสดงต้องฉ่ำมากแน่เลย
ฉ่ำสุดๆ
แน่นอน
10 คะแนนให้เท่าไหร่
หมายถึงการแสดงใช่ไหม
ใช่ opening ของเรา 100
100 เต็ม 10
หนูให้ล้าน
นาน
หนูให้ 10 ล้าน
เออ โอเคครับหรอ
หนูให้ 10 ล้าน
บลับ บลับ
Infinity
จบ
นี่
จบแล้ว
นะคะอ่ะเดี๋ยวสาวๆสองท่านเดี๋ยวไปพักผ่อนได้ เพราะว่าตอนนี้เราเห็นมีน้องๆนางงามมาเพิ่มเติมละ
ใช่ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เพื่อนกันด้วย
นะคะอ่ะ บ๊ายบาย ที่ดิฉัน